สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินกันใช่ไหมครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ทักทายคอมเมนต์กันได้นะครับ เอ่อ ไอ้เรื่องเชิญชวนอะไรพวกเนี้ยผมจะพูดไม่ค่อยเก่งนะ นานๆผมจะนึกขึ้นได้ว่าผมต้องบอก <coughs> ใครมี คำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปให้ เอ่อ <coughs> วันนี้มาอัปเดตนิดนึงนะครับ แล้วก็มาอธิบายเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย เกี่ยวกับ master แต่ละตัวนะ เริ่มเลยนะครับ ก็คือตัวแรกนะครับ ตัว เอ็ม ที โฟร์ ตัวนี้ใช้แพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ เวลาที่จะ Copy เนี่ย เอ่อ ต้องเลือกเป็น เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ต้องเป็นพอร์ต เอ็ม ที โฟร์ เหมือนกันนะครับ ต้องเป็นพอร์ต follower นะครับ ก็คือพอร์ตนักลงทุน ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับการนำกำไร มา Copy ก็คือเอา เอากำไรมาต่อยอด เนาะ มันใช้กำไรไม่เยอะ อย่างเช่นกำไรแค่ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เหรียญหรือ หนึ่งหมื่น ยู เอส ซี ก็คือ หนึ่งหมื่น เซน เอากำไรมา เพราะเนื่องจากว่าระบบการเทรดโดย อี เอ ชุดนี้เนี่ย มันไม่มี เอส แอล มันจะเปิด เปิดเพิ่มไม้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ถัวเฉลี่ยกำไรอย่างที่อธิบายไปคลิปก่อนหน้านี้ นะครับ ทีนี้มันจะมีปัญหาได้เวลาที่กราฟมันเปลี่ยนเทรน ช่วงที่มันเปลี่ยนเทรนอะถ้ามันแก้ทันก็คือรอด แต่ถ้ามันเปลี่ยนเทรนแล้วมันแก้ไม่ทัน มันเป็นเทรนที่หนัก อย่างเอ่อเหมือน เรียกง่ายๆคือเจ้าเข้ามา ลุมกินน่ะ เทเอ่อสมมติทองคำเนาะ อันนี้จะเล่นทองคำเออลืมบอกว่ามันจะเทรดเฉพาะทองคำนะครับ เจ้ามันลุมถึงเนี่ยสองวันลงอย่างเดียวอย่างเงี้ย อ่า อันนี้มีโอกาสที่จะ แตกได้ถ้าเกิดมันเคลียร์ไม่ทัน เพราะฉะนั้น <coughs> ผมก็เลยแนะนำว่าให้ใช้เป็นเอากำไรมา Copy ดีกว่า เพราะว่าถ้ามันไม่มีปัญหาเนี่ย มันจะทำกำไรถัวเฉลี่ยแล้วนะครับ ตกวันละ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งค่อนข้างเยอะ นะครับ วันละ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ มันเบิ้ลพอร์ตได้ไม่ไม่นาน สอง สองสามเดือนก็เบิ้ลพอร์ตแล้ว เออประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ในส่วนของอันที่สอง อันที่สองเนี่ยจะเป็น <coughs> เดี๋ยวขอดูรายละเอียดอ๋ออันที่สองจะเป็นแพลตฟอร์ม เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ใช้ทุนขั้นต่ำก็คือ หนึ่งร้อย ดอลลาร์เหมือนกัน เป็น เอ็ม ที ไฟว์ ประเภท อี ซี เอ็น นะครับ อี ซี เอ็น ส่วนอันนี้เป็น เอ็ม ที โฟร์ ประเภท เซน สาม master ล่างเนี้ยเป็นบัญชีประเภท อี ซี เอ็น หมดเลย เน้นที่ค่า spread ต่ำเพื่อที่จะให้การเทรดมันฟ้าเร็วขึ้นนะครับ จะมีค่า profit sharing นะครับ ก็คือค่าบริการการแบ่งกำไรตัวนี้ มันก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สงวนสิทธิ์ไว้สำหรับสมาชิก ที่เปิดพอร์ตจากลิงก์หรือไม่ก็ไม่ได้เปิดพอร์ตจากลิงก์แต่ว่ามีการ ใส่รหัสโค้ดเข้าไปนะครับ สอบถามเรื่องรหัสโค้ด ได้นะครับว่าเป็นรหัสโค้ดอะไร นะอันนี้ ส่วนอันที่สามนะครับ เออเดี๋ยวจะจะพูดนิดหนึ่งอันที่สองเนี่ย การลักษณะการเทรดเทรด ยู เอส สามสิบ นะฮะ เป็นการเทรด ยู เอส สามสิบ ไม่ได้เทรดทอง ซึ่งมัน เอ่อ mindset จะเป็นลักษณะการเทรดแบบกองทุนนะครับ ก็จะมี เอส แอล นะครับ ไม้ต่อไม้ เต็มที่ก็น่าจะไม่เกินสองไม้นะครับ แล้วก็มี เอส แอล นะครับ ก็คือมียอมนะครับ มียอมแพ้ เป็นการเทรดลักษณะแบบ เอ่อ ผมมองว่าเป็นลักษณะที่ที่จริงๆแล้วเทรดเดอร์ควรทำแบบนี้ นะครับ ถ้าผิดก็คือผิด เนื้อออกไหมฮะ แล้วเวลาถ้าถูกเนี่ย ก็จะมีการใช้ break even บางทีเนี่ยจะไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับคนที่ Copy ถ้าเห็นว่า เอ๊ะทำไมปิดกำไร หนึ่งเหรียญ ไม่ถึงหนึ่งเหรียญบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันจะเกิดจากสองประเด็น นะ ประเด็นแรกเลยก็คือ เลื่อน stop loss แล้วมันชนชน break even นะครับ อันดับที่สองเลยก็คือ อยู่ๆก็ยุ่งขึ้นมาฮะ มีแบบ นั่งนั่งเทรดอยู่แล้วมันยุ่งอ่ะ เออ บางทีเราก็แบบไม่อยากมานั่งเฝ้าเพราะลักษณะการเทรดมันจะเทรด แบบนั่งเฝ้านะครับ เพราะระยะเวลามันจะไม่นานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายุ่งอยู่ๆก็ยุ่งหรืออยู่ๆมีธุระกระทันหันโทรมีสายเข้ามีอะไรนู่นนั่นนี่อ่ะแล้วแต่อันนั้นน่ะก็คือจะ อาจจะปิดไปก่อน นะครับปิดออกไปก่อนไม่ได้สนใจว่าเออเทรด setup นั้นจำเป็นที่จะต้องปล่อยไปจนถึง ที พี เอส แอล อะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่เฝ้าเพื่อที่จะเลื่อน break even นะครับ อ่ะ ต่อไป อันที่สามพอร์ตที่สามนะครับพอร์ตที่สามนี่เพิ่งเริ่มได้ไม่ถึงไม่กี่วันเองสองสามวันสองสามวันที่แล้วเองนะครับ ก็ อันนี้สำหรับ วี ไอ พี วี ไอ พี แตกต่างกันยังไงจะเหมือนกับลักษณะที่สองนะครับ จะเหมือนกับ master ที่สอง เอ่อเทรดด้วย ยู เอส สามสิบ นะครับแล้วก็ อาจจะมีทองคำ นะครับอาจจะมีทองคำด้วยนะครับไม่ได้ไม่ได้แบบ fix ที่ ยู เอส สามสิบ อย่างเดียว นะครับแล้วก็ความแตกต่างของมันกับพอร์ตที่สองเนี่ย ก็คือทุนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญ นะครับตัวนี้จะมีการบริหารความเสี่ยง ได้ยืดหยุ่นกว่าตัวแรกตัวแรกเนี่ย บริหารความเสี่ยงไม่ได้เลยนะฮะก็คือได้อย่างเดียวก็คือการที่เรา เอ่อเอากำไรหนึ่งร้อยเหรียญมา copy หรือ ทุนหนึ่งร้อยเหรียญซึ่งมันน้อยเอามา copy นะครับ นะครับทุนหนึ่งร้อยเหรียญก็อาจจะต้องแบ่งมาจากสมมุติเรามีทุน หนึ่งพัน เหรียญเราจะแบ่งมาแค่ร้อยเหรียญอีกเก้าร้อยเหรียญเราก็ไปเทรดของเราอะไรอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็จะเป็นแบบ บริหารความเสี่ยงได้แค่นี้ส่วนตัว วี ไอ พี หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงในเรื่องของการ ออก lot size สามารถเพิ่มหรือลดความเสี่ยงลงได้ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ master ออก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตเล็กสุดละ นะครับคนที่ได้ หนึ่งพัน เหรียญเอ่อมีอยู่ หนึ่งพัน เหรียญจะออก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับจะออก ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะว่ามันโตกว่า สิบ เท่าใช่ไหมครับ จะออก ศูนย์จุดหนึ่ง ทีเนี้ย เอ่อใน ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยเราสามารถ ตัวตัวคน copy นะครับสามารถที่จะตั้งค่าให้มันลดลงได้นะครับอย่างเช่นลดลงเหลืออีก ครึ่งหนึ่งก็คือมันจะสามารถออกละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับความเสี่ยงก็จะลดลงหรือถ้าจะ ปรับให้มันลดลง สิบ เท่าเลยนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าแบบ เอ่อออกหลอตเท่ากับ master ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะ มากๆนะครับ แล้วก็พอร์ตไม่มีปัญหา นะครับ พอร์ตมีปัญหาค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเราไปปรับลดความเสี่ยงลงนะครับ ถ้าเป็นตั้งค่าแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งก็คือถ้า master มีปัญหาเนี่ยพอร์ต หนึ่งพัน ก็ต้องมีก็จะมีปัญหาไปด้วย มันก็จะเหมือนกับ ตัว master หนึ่ง master ตัวที่สองนะครับ นะ ซึ่งเดี๋ยว ตัวนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ผู้ติดตามเนี่ยจะตั้งค่าแบบ หนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเองโดยการที่ผมจะปรับทุนในส่วนของ master เพิ่มเข้าไป เพื่อที่จะทำให้ ความเสี่ยงของ พอร์ตเล็กๆเนี่ยพอร์ตหนึ่งไม่ใช่พอร์ตเล็กๆพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญเนี่ย มีขนาดความเสี่ยงที่ลดลงเอง นะครับ หรือใครอยากจะตั้งค่าตั้งแต่แรกๆก็ผมมีสอนนะครับ เดี๋ยวสอนนอกรอบกันอีกทีหนึ่ง พอร์ตสุดท้ายนะครับ พอร์ตที่ห้าไอ้พอร์ตที่สี่ พอร์ตที่สี่นี้เพิ่งสร้างนะครับ เพิ่งสร้างให้นะครับ เอ่อมันจะมีประเด็นที่ว่าคนที่เอ่อ มี บัญชีของโบรกเกอร์รายนี้อยู่แล้ว ก็สามารถ Copy อันนี้ได้นะครับ แต่ว่าความแตกต่างมันก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้กับ ทุนขั้นต่ำทุนขั้นต่ำเดี๋ยวผม refresh อีกทีหนึ่งผมเซต ปรับใหม่แล้วนะครับ เป็นจาก หนึ่งพัน เป็น สองร้อย ก็คือจะเป็นแบบแฟร์กันนะฮะ fair fair ก็คือ เอ่อ เนี่ยครับปรับให้แล้ว สองร้อย ก็คือถ้า master มี สองร้อย นะครับ ตัว follower ก็ สองร้อย ถ้า master มี สามร้อย ตรงนี้ก็จะปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็น สามร้อย ถ้า master มี ห้าร้อย ก็จะปรับเป็น ห้าร้อย นะครับ ก็ หนึ่งต่อหนึ่ง แฟร์ๆกันนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย เดี๋ยว master จะใช้วิธีการ เพิ่มทุนเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้ความเสี่ยงในเรื่องของ follower ลดลง นะครับ หรือถ้าเกิด follower เขา เอ่อชอบแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง คนไหนที่ ที่มีผลเอฟเฟกต์ ในการที่เอ่อ พอผมเพิ่มทุนเข้าไปปุ๊บ ความเสี่ยงเขาจะลดลงอ่ะ ผมจะต้องสอนวิธีการเซต ตั้งค่าแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง และไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตลอดเวลาอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อนอกจากโบรกเกอร์รายนี้แล้วนะครับ ยังมีโบรกเกอร์รายอื่น อีก ตอนนี้มีอีกสองโบรกเกอร์อาจจะมีโบรกเกอร์ที่สามโบรกเกอร์ที่สี่อีก นะครับโบรกเกอร์ที่สี่น่าจะเป็นออคาร่านะฮะ ถ้าออคาร่าเขา เอ่อ ไม่มีเงื่อนไขการพิจารณาอะไรยุ่งยากนะครับ ก็ ก็จะมี Ocala Exclusive อีกโบรกหนึ่งนะครับ โบรกที่รอการอนุมัติเนี่ยก็จะเป็น ไอ ซี Market แล้วก็ส่วนอีกโบรกหนึ่งเป็นของ Pool Prime โบรก Pool Prime เนี่ยก็ จะยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นักโบรก Pool Prime เนี่ยจะเป็นลักษณะอันนี้ นะครับโบรก Pool Prime จะเป็นลักษณะอันเดียวกับอันแรก master แรกก็คือ ใช้ อี เอ นะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่สามารถที่จะไปเทรดหลาย ๆ ที่โดยที่ โอ้เปิดกระจายหลาย ๆ โบรกอะไรเงี้ยผม ก็ใช้ลักษณะของการที่ เอ่อ forward ในเรื่องของการ การเทรดเนี่ย ไปที่อีกโบรกหนึ่งได้ด้วยนะฮะ ซึ่ง ของภูพามเนี่ยก็ต้องเป็นกำไรเอามาเทรด นะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ ส่วนใครที่มี อันนี้ของ จี เอ็ม ไอ นะฮะใครที่มีของ จี เอ็ม ไอ อยู่แล้ว นะครับ สามารถที่จะเข้าไป Copy ได้โดยการพิมพ์ชื่อเล่น Master ตรงนี้ครับ OMG แล้วก็จะมี list ขึ้นมา แล้วก็กด Copy นะครับ ใครที่ไม่อยาก refer ผมก็ กด Copy นะฮะ พอกด Copy ปุ๊บ นะครับ บัญชีผู้ติดตาม อันนี้สร้างใหม่ หรือถ้ามีพอร์ตเก่าอยู่แล้วก็เลือกพอร์ตเก่า มันจะมี มันจะบังคับให้เราเองว่าพอร์ตไหนที่มัน match กับ master ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือก เนาะหรือว่าเราสร้างใหม่ก็ได้นะครับ สร้างใหม่นั่นหมายถึงว่าระบบมันจะเปิดบัญชีพอร์ต follower ให้เราอัตโนมัติ นะครับ ส่วน leverage นะครับ ก็มีสูงสุดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ มี ห้าร้อย ก็ ห้าร้อย มี หนึ่งพัน ก็ หนึ่งพัน นะครับ ตรงรหัส ไอ บี ตรงนี้เนี่ยแหละที่ จะต้องระบุ จี เอ็ม พี สี่หกเก้าห้าศูนย์ ตามนี้เลย นะครับ ถ้าคุณระบุตรงช่องนี้นะครับ รหัส ไอ บี จี เอ็ม พี สี่หกเก้าห้าศูนย์ นะครับ เวลา Copy ผมแนะนำให้ไปเลือก Port Master หนึ่ง สอง สาม นะครับ อันนี้สำหรับคนที่มี บัญชีบอกของโบรกเกอร์ จี เอ็ม ไอ อยู่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ติ๊กแล้วก็เปิดบัญชีซื้อขาย แต่สำหรับคนที่ อยากจะ refer ไอ บี ตัวเอง หรือ ไอ บี ชาวบ้านชาวช่องที่อื่น คนที่คุณ เอ่อ ต้องการนะครับ หรือคุณจะ blank ว่างไว้เฉยๆเนี่ย นะครับ ก็ขออนุญาตให้มา Copy อันสุดท้ายนะครับ ก็คือพอร์ตที่สี่ นะครับพอร์ตที่สี่เพราะว่า ไม่ไม่ได้เป็นสมาชิกของผม ผมมีให้อยู่แล้วตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็เปิดบัญชีซื้อขายนะฮะ ประมาณนี้ เปิดปุ๊บ มันก็จะไปที่บัญชี คุณก็ไปดูที่บัญชีได้เลยนะครับ มันจะมีพอร์ตใหม่เพิ่มขึ้นมา ก็ประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้คลิกไปที่บัญชีนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี รายละเอียด detail ของพอร์ตแต่ละพอร์ต ซึ่งมันจะ เอ่อมันจะไม่เป็นความลับเนาะ มันเป็นมันเป็นพอร์ตส่วนตัว อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนรายละเอียด detail อะไรต่างๆ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะ นะ เอ่ออย่างเช่นอันนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย อ่ะผมให้สังเกตนิดนึงไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องของเอ่อตัวนี้ผม ข้อมูลอันนี้มันเป็นข้อมูล ตามจริงนะครับ ตัวนี้มีดอดาวสูงสุด ตัวนี้คือดอดาวนะครับ ดอดาวสูงสุดตอนนี้มันอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดหนึ่ง คนที่ไม่รู้จักดอดาวลองศึกษาพิมพ์ใน Google เรื่องเกี่ยวกับดอดาวดูเนาะ แต่คนส่วนใหญ่จะรู้เรื่องดอดาว ดอดาวก็คือแบบโดนลากติดลบ โดน cut loss โดนอะไรเงี้ย เวลาเราเสียอะไรเงี้ย อันนี้ สามสิบหกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะ แตกต่างกับ MyBakeBook ข้อมูล MyBakeBook นี่คือแบบดึงข้อมูลมามั่ว ผมไม่เข้าก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่สูตร แต่ว่ามันมั่วนะ เพราะว่าใน detail ของ <coughs> ใน detail ของ MyBakeBook อ่ะ มันผิดเพี้ยนอยู่ เนี่ย มันจะมีดอดาวอยู่ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง เหมือนพอร์ตแตก ซึ่งมันไม่เคยเกิดมาก่อน นะครับ มันไม่เคยเกิดมาก่อน ก็ไม่เข้าใจว่ายังไง แล้วอยู่ๆไปโผล่ที่ แปด แปด แปดหมื่น แปดพัน แปดพันเซนได้ไงก็ไม่รู้ งงมากนะฮะ งงงง เพราะว่าในใน history ในพอร์ตเองก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น เนี่ย เนี่ย มันไปโผล่ตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ อย่างดอดาวเห็นไหมฮะ ดอดาวในแต่ละเดือนเนี่ย มันไม่มีที่มันไปโผล่ อะไรขนาดนั้นนะ งงมาก อืม มันเพี้ยนเพี้ยนนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของพอร์ต เอ่อ พอร์ตแรกนะครับ ก็คืออันนี้ นะ อันนี้ นะ ก็อย่างที่บอกคือ มันมีโอกาสแตก ง่ายง่ายกว่า master อื่นคำว่าง่ายเนี่ยไม่ใช่แบบว่ามันจะแตกกันง่ายๆนะก็คือต้องต้องมีเจ้าเข้ามาแบบรุนแรงนะครับ มันถึงจะแตกนะ เอ่อเนี่ยจะเห็นว่าตอน June เนี่ยไม่ได้เล่นเลย นะตอน June ไม่ได้เล่นเลยแล้วมาเล่นทีก็คือช่วง ปลายปี เดือนธันวา นะครับมันก็มันก็เมเมกำไรมาให้ได้ประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาก็จะเป็น เดือนมกราสามสองกุมภานี้เดือนมีนายังไม่หมดเดือนก็ต้องมาดู นะครับก็ไปเรื่อยๆของมันอันนี้ก็คือ master แรก นะครับ master แรกทีนี้มาดูของ master ตัวที่สอง พอร์ตไหนวะ master ตัวที่สอง master ตัวที่สองน่าจะเป็นอ่า น่าจะเป็นอันนี้อ่า Firm Trading นะครับก็เนี่ยครับ อันนี้เนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่ผม ฝากเงินเข้าไปผิดพอร์ตแล้วผมก็เลยต้องถอนออกจริงๆมันมีอยู่แค่ร้อยเดียวนะ นะฮะอันนี้มันมีแบบฝากปุ๊บถอนออกเลยนะครับเห็นปะ นะฝากปุ๊บถอนออก มันร้อยกว่าเหรียญนะครับตาม detail มันจะมีอยู่ใน history อ่ะอันนี้ก็ เดือนเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะครับไม่ไม่ไม่กี่วันนะครับแล้วไม่ค่อยได้เทรดก็ทำกำไรมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มันทำง่ายอยู่แล้วครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ในพอร์ตร้อยเหรียญนะ สำหรับเดือนมีนาก็ประมาณ สี่สิบเก้า นะครับ นะอันนี้ก็เป็นผล ประกอบของ พอร์ตที่สองนะครับสำหรับคนทุนน้อย ร้อยเหรียญนะครับ ต่อไปเป็นพอร์ตที่สามนะครับพอร์ตที่สามจะเป็น วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ไปดู วี ไอ พี กัน วี ไอ พี อ่า วี ไอ พี อยู่นี้ นะครับ วี ไอ พี อันนี้มันฟ้องว่า สิบสองจุดเจ็ด อันนี้มันฟ้องเท่าไหร่ อ๋ออันนี้มันยังไม่อัปเดตนะครับเพราะว่า ในระบบของ จี เอ็ม ไอ Social Trade เนี่ยมันจะอัปเดตอีกวันหนึ่ง นะครับมันจะอัปเดตอีกวันหนึ่งตัว performance ตรงนี้ นะครับ เอ่อวันทำการอ่ะวันที่ตลาดเปิด อ่ะ นะฮะอันนี้ก็จริงๆแล้วมันขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นะเพราะว่าผมถอนออกไปแล้ว สิบสองจุดสี่เก้า เห็นปะ คือกำไรไม่เก็บไว้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้โควต้าของกำไรที่จะมาเทรด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่ติดตามก็สามารถถอนกำไรได้ทุกทุกครั้งที่มีการเทรดเสร็จแล้วนะครับ อ่าอันนี้ผมก็มีฝากเข้าไปหนึ่งร้อยเหรียญ นะครับตอนหลังผมผมใส่ไปสองร้อยเหรียญไม่รู้ใส่ไปทำไม แล้วตอนหลังก็ถอนออกนะครับ นะครับ คงไว้ที่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ มึนๆกับตัวเองเหมือนกันไม่รู้ทำอะไรอยู่ ก็อันนี้ เริ่มเพิ่งเริ่มเดือนนี้นะครับ วี พี ก็ขึ้นมาแล้ว สิบสองจุดเจ็ด ครับ ก็ไปเรื่อยๆ ส่วนโบรกเกอร์อื่น ต่อไปเป็นโบรกเกอร์ของที่อื่นแล้วนะครับ เป็นของ True Prime นะครับ True Prime เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เนี่ย อันนี้ True Prime นะครับ True Prime เห็นเนาะ เห็นนะครับทุกคน True Prime ก็อันนี้นะครับ <coughs> ตามนี้เลยนะครับ มี interest rate ด้วยเหรอ มีค่าอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เลยนะ อันนี้ว่ามันมีค่านี้ด้วย หรืออาจจะเป็นค่า commission เหรอ อืม ไม่รู้เหมือนกันเป็นค่าอะไร อันนี้เดี๋ยวต้องเข้าไปดูใน detail ที่ใน history ของผลการเทรดนะครับ ก็เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่งเริ่มกับ Pool Prime นะครับ ไม่ได้มีใครแนะนำมานะ เรื่อง Pool Prime เนี่ย พอดีจับพลัดจับผลูไปเจอ Pool Prime มานะครับ ต่อไปก็ไปดูของ Pool Prime เนี่ย จะเป็นระบบ อี เอ เหมือนกันนะครับ เป็น อี เอ นะฮะ ส่วนของ ไอ ซี นะฮะ อันนี้มี ไอ ซี อันหนึ่งที่ผมทิ้งไปแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้คือทิ้งไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นบัญชี standard ตอนหลังผมมาเปลี่ยนเป็นบัญชี raw นะครับ raw spread spread มันจะต่ำกว่านะครับ spread ต่ำกว่าแต่มีค่าคอมมิชชั่นค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ค่าคอมมิชชั่น สิบ เหรียญอยู่ ก็ประมาณ สิบ จุด ซึ่งไม่แน่ผมอาจจะเอามาใช้ใหม่ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของที่ผมกำลังปั้นจากกำไรนะครับ ปั้นจากกำไรตรงนี้มาใส่ตรงนี้ แล้วปั้นจากกำไรพอร์ตนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยค่อยๆสะสมเทรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หลักๆก็จะเป็นอันนี้ ซึ่งต้องรอการอนุมัติก่อน มันต้องเก็บสถิติสำหรับโบรกเกอร์นี้ ไม่อย่างน้อยหนึ่งเดือน เท่าที่เท่าที่เจ้าหน้าที่เขาติดต่อโทรเข้ามา อันนี้ก็จะ fix ไว้ที่ สองร้อย ดอลลาร์นะครับกำไรผมก็จะถอนออกเรื่อยๆนะ ไม่เก็บเห็นปะนะครับ จะเก็บไว้ทำไมในเมื่อเราไม่ได้ใช้ในส่วนของกำไรที่จะที่จะให้มันอยู่บนความเสี่ยงของการเทรดตลอดเวลา อันนี้ก็รอให้มันอนุมัติก่อน ใครที่มีบัญชีของ ไอ ซี Market ต้องใจเย็นรอนิดหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใช่เหรอ ไม่มันเยอะจัง อ๋อ เออ ใช่ มัน สี่สิบ กว่าเนาะ อืม ประมาณนั้น ดอดาวค่อนข้างต่ำ เพราะว่า เออ ไม่รู้สิ เพราะว่ามันไม่ค่อยโดนล่า อาจจะเป็นเพราะว่ามันเล่น มันเล่นแบบ เขาเรียกอะไรนะ มัน มันได้เปิดคนสุดท้ายอ่ะ มันได้เปิดพอร์ตสุดท้ายส่วนใหญ่นะครับ มันจะได้เปิดตอนหลังหลังสุด ทีนี้ตอนหลังสุดเนี่ยมันก็คือแบบจังหวะที่ดีที่สุด <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ ไลน์นี้ก็คงจะจบแค่นี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ นะ เอ่อ ส่วน เดี๋ยวโบรกเกอร์อื่นๆก็ค่อยๆตามมาเรื่อยๆนะครับ ปีนี้ก็คงจะทำลักษณะของกลุ่มซีกทำสอน เปิดคอร์ส เปิดคอร์สเสียตังค์นะฮะ แต่ยังไม่รู้ว่าผมสอนหรือว่าต่างประเทศชาวชาวต่างชาวต่างชาติคนอินเดียสอนนะฮะ ผมว่าจริงๆผมยังไม่พร้อมที่จะสอน เออ ผมยังไม่พร้อมที่จะสอนเท่าไหร่ ถ้าเป็นแบบเป็นหมู่คณะ เป็นแบบ เป็นแบบออกสัมมนาออกอีเวนต์แบบนั้นนะ ผมยังไม่ค่อยพร้อม หรือแม้กระทั่งออกซูมหลายๆ หลายๆคน หรือว่าออกออนไลน์หลายคนนะนะ ผมยังไม่ค่อยพร้อม แต่เพื่อนผมมันพร้อมแล้ว เพื่อนผมที่เป็นชาวต่างชาติมันพร้อมแล้ว ก็คนที่จะเข้าไปเรียนได้ก็ต้องรู้เรื่องภาษาอังกฤษอ่ะ เดี๋ยวไม่งั้นฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> นะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็ทักมาที่ ไลน์ นะ ทักมาที่ ไลน์ โอเค แล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมีกลุ่ม Signal ให้ฟรีนะครับ ให้ฟรีกับนะครับ ให้ฟรีกับเทรดเดอร์ทั่วไปทุกๆคน อันนี้ก็อย่างล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนาะ มี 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 เอส แอล ครั้งหนึ่งนะครับ นี่ นี่ เอส แอล มี เอส แอล นะ ก็ตั้งแต่เท่าไหร่ เริ่มเข้าซื้อตั้งแต่ สามสิบสี่ ถึง สามสิบ เอส แอล อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ประมาณ เจ็ดร้อย จุดนะครับ นะครับ ใช่ไหมเนี่ย อ่าโอเคใช่ถูก ต่อมาก็จะมีพอ เอส แอล ปุ๊บก็จริงๆก็ต้องเล่น buy ต่อนั่นแหละนะครับก็เข้าตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดลงไปยี่สิบสี่ก็ เอส แอล ก็ประมาณ หก หกร้อยสูงสุดที่ประมาณหกร้อยจุด ที พี อาจจะดูไม่กว้างนะครับแต่ว่าถ้า ที พี ถ้าถ้าจุดเข้ามันลากคุณลงไปถึงยี่สิบสี่อันนี้มันลากลงไปจนถึงยี่สิบได้มั้ง ที พี คุณก็จะได้พันหนึ่ง อันนั้นวิธีการเทรดมันก็จะเป็นการเทรดแบบลักษณะนี้ นะเป็นแบบการกระจายออเดอร์นะครับกระจายออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ ที พี หนึ่ง ที พี สอง นะครับมันลงไปถึงประมาณยี่สิบเอ็ดฮะประมาณยี่สิบเอ็ด ใครที่ได้ยี่สิบเอ็ดขึ้นมาก็ ผมคิดว่ามันน่าจะ cover ในส่วนของ เอส แอล นะฮะในส่วนของ เอส แอล ที่โดนไปส่วนวันอื่นๆส่วนใหญ่จะกำไรนะ อันนี้เพิ่งเปิดไม่นานนะเป็นกลุ่มซิกฟรี ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวมันก็จะมีการ โฆษณาเกี่ยวกับ เอ่อคอร์สเรียนนะฮะ ซึ่ง ยังไม่ ออกคอร์สออกมา แบบยังไงอะเป็นทางการเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษของเพื่อนผม นะครับส่วนผมเนี่ยผมยังไม่ค่อยว่าง นะครับ ยังไม่ค่อยว่างแบบ โล่งๆหรือมันยังไม่ได้เตรียมอะไรทั้งสิ้นในเรื่องของส่วนนี้ใครที่จะเข้ากลุ่มก็สามารถ search คำว่า โอ เอ็ม จี ดี พี อ่าน่าจะเป็น โอ โอ เอ็ม จี ดี พี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ โอ เอ็ม จี ดี พี เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็จะเจอเป็น โอ เอ็ม จี ดี พี Signal เนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็มีมีประมาณนี้ โอเคนะครับสวัสดีครับ